อิบาดะห์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ เวลาเราขอดุอา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในสำนวนของอิหม่ามติรมิซีอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ดุอาเนี่ยคืออิบาดะห์ ดุอาคืออิบาดะห์อัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ วะฮัสซะนะฮูอัลอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮ์เชคอัลบานีกล่าวหะดีษฮัสซัน ดุอาคืออิบาดะห์ เมื่อเป็นอิบาดะห์และเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญด้วยจะต้องไม่มีริยะไม่มีการโอ้อวด ไม่มีการโอ้อวด หะดีษบางบทเช่นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเวลาพวกเจ้าไปขอดุอาให้กับญะนาซะห์ หมายถึงว่า ดุอา ในการละหมาดญะนาซะห์ ให้พวกเจ้าขอดุอาให้ กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆ